อำนาจหน้าที่และโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้
รักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน จัดให้มีน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค และการเกษตร จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก การรักษาความสะอาดของถนน ทางเดิน และทางน้ำ รวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร การส่งเสริมพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และคนพิการ การศึกษาอบรมและสุขอนามัยของประชาชน บำรุงรักษาและส่งเสริมศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น
และอื่นๆอีกมากมาย
โครงสร้างและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งออกเป็น2ฝ่าย และมีหน้าที่ดังนี้ ฝ่ายสภาท้องถิ่น มีหน้าที่ออกข้อบัญญัติ เทศบัญญัติที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย เช่น การใช้น้ำประปาหมู่บ้าน กำจัดขยะมูลฝอย ตรวจสอบและควบคุมการปฏิบัติงานของผู้บริหารท้องถิ่น ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำปี และให้ความเห็นชอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ฝ่ายผู้บริหารท้องถิ่น มีหน้าที่บริหารกิจการของท้องถิ่นให้เป็นไปตามข้อบัญญัติและแผนพัฒนาท้องถิ่น จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และงบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม เสนอสภาท้องถิ่นเพื่อให้ความเห็นชอบ รายงานผลปฏิบัติงานและการใช้จ่ายเงินต่อสภาท้องถิ่น ผลิตโดย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่